ป๊าดพี่น้องทำความสะอาดสระ ตกใจกบ หรืออะไรนี่ ไม่เคยกลัวอะไรเลย แต่มากลัวสิ่งนี้ ตาย เจ้าชายกบมาจากไหน โอ้ย ปลาเลี้ยงไว้ในสระ แต่กบนี่ไม่ได้เลี้ยง ท่านมาได้ยังไงเนาะพี่น้อง บ้านมีแต่กำแพงล้อมไปหมด เบิ่งติล่ะ ไม่มีที่ว่างเลย มีแต่กำแพงปูน กำแพงไม้ ท่านมาจากไหน โอ้ย ไม่กล้าจับ ตาเหลือโตนคัก บ่กล้าจับ จับไปปล่อยไสละเยอะ ไม่กล้าแม้ที่จะจับ ขนาดเป็นลูกชาวนาคักๆ กบก็กินมาแล้วแต่บ่กล้าจับ โอ้ย